ฮะอ่ะกินเองโอเคเก่งใช้มือขวากิน
ยีสต์ธรรมชาติอ่ะ
ยกมือขึ้น ยกแขนขึ้น กินเองไหมหรือให้ฮักป้อน จะกินเองหรือให้ฮักป้อน
ซาวโดนั้นก็คือเขาฝากมาให้เด็กๆกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองให้เด็กๆกินดู คุณฮันน่ามารู้บอกว่า ไฟซิกตลอดเลยอัญญาสวัสดีค่ะพี่บีมาไม่ทัน Star Party เลยวันนี้
เขาเรียก เขาได้ค่ะ
คุณฮาน่ามารู้นี่ที่อยู่ ฟลอริดาป่ะเล่นหนักมากเลยใช่ไหม เหนียวอะ
เขาโหดมากเลยนะไม่ไหว
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมผมจำ ไม่ผิด
เกินไปพี่เดี่ยวอะ
มันแล้วแต่คนชอบ
หมายถึงกล้ามเขามันดูหนักเกินไปอะมันไม่
ผิดใช่ไหม
อะไรนะคะ
อยู่อเมริกาแน่ๆพี่เดี่ยวสุริยนต์ทำได้นะพ่อ เขาเล่นใช่ไหม
กินเองนะ กินเองกินเอง
เขาคุมอาหารตลอดเวลาพ่อทำไม่ได้เพราะว่าพ่อไม่สามารถ คุมอาหารได้แบบนั้นมีคนช่วยพ่อดูแลลูกสาวไหมนี่เลี้ยงเด็กก็ต้องแบบเมื่อวันก่อน คือ เขามีวินัยไงหนึ่งแล้วก็คือพ่อป้อนอยู่คนเดียวใช่ไหมมันไม่ได้แน่นอน มันต้องมีคนสองมันเป็นความสุขชนิดหนึ่งของชีวิตเนอะแต่บางคนเขามีความสุขกับการแบบว่า ได้ดูแลร่างคนเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่ง ป้าปุ๊กยังไม่มาเหรอคะใช่
ไปแวะตลาด
แบบนั้น
ไม่สามารถหยุดชาไทย
ใช่เราไม่สามารถหยุดได้ความหวาน
ถึงทำกันพ่อถึงทำกัน
อยากให้ตั้งกล้องยาวๆเพราะพ่อดูแลลูกสาวโถมีความสุขกับการได้แบบกินด้วย <laughs>
ใช่เหรอ
นี่เดี๋ยววันนั้นไงไลฟ์วันนั้นไงเละเทะ ร่างกายรูปร่างตัวเองก็โอเค
เอาไหมคะ เอาไหม
แต่เราก็ยังมี คุณพันวิภาบอกให้พ่อๆนะคะไลฟ์คราวก่อนสงสารจับใจเปิดตู้เย็นมาเนี่ย ยังมีชาเย็นแช่อยู่เลยเพราะว่าพี่ปุ๊กอะซื้อมาทุกวันเลยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรใช่ ยังมีคนทักมาบอกว่าเดี๋ยวนี้คือกินของหวานทุกวันอะเอางี้ดีกว่า ทั้งแบบเต็มใจไม่เต็มใจเพราะพ่อดุกับลูกสาวมากเลย นี่คือเป็นพ่อที่แบบค่อนข้างใจดี
รู้แต่ว่าพอมันแถมปุ๊บต้องซื้อ อุ้ย
เปิดแอร์ได้มา
ใจดีมากเลยนะ เดือนอะไรก็ไม่รู้
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อเหรอ
พ่อพี่ปุ๊ก
เอาหวานหรือเปล่าไม่รู้
เดือนหน้า2 ขวบกับ5 ขวบฉลองพร้อมกันเลยไหม จริงๆเราก็
อัญญาอีกนิดนึง
ไอ้ว่าเอาอีกไหมลูก
โอเคโอเคกิน
มีวันที่เราจะไปทำบุญแล้วแล้วก็ เรื่องฉลองวันเกิดนี้คงแยก
อุ้ยวากินจะหมดแล้วเหรอคะโอ้โหวาเก่งจังเลย
วันกันเนาะ
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
เล็กๆอยู่ที่บ้านแหละ
เล็กๆไม่ได้
เดี๋ยวให้มันมีป้อน
ส่งดาวเป็นครั้งแรกเหรอครับ
กินเองไหม
นี่ยัง
ไม่ได้แบบว่าอะไรมากเราเน้นทำบุญ
กินจ้ะ หมดตังค์ไปแล้วจากการทำเองนะใช่ไหมอ่ะกินเอง
<laughs> คุณทิติยาบอกว่ารักน้องอัญญากับไอวามากเลย
ลงมา
<laughs> เราเน้นทำบุญเราเน้นทำบุญ
เองด้วย แล้ว อ่ะ
คุณแหวนบอกว่าเข้าใจค่ะเพราะพ่อเป็นผู้ชายสายหวานค่ะขนมหวานอ๋อ
อัญญากินด้วย
ใครป้อนก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อพ่อ
อัญญากิน
อ๋อ
กินด้วยกินด้วยอัญญากินด้วย
อ้ำก่อน อืม
โอเค
ให้ดูอัญญาไอวา
กินเอง
คลิปพิธีเมื่อวานกินกล้วยนึกถึงพิธีตอนเด็กเลยค่ะ
กินอุ้ย อุ้ย
เปิดนะเปิดเพลง
คุณฮาน่ามารู้บอกว่าใช่ค่ะพี่บีมจำได้แล้วคือชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่ตัวอยู่
โอ้โหวาน่ารักจังเลยอ่ะ อ้าวเร็วอัญญา
คุณณภัสสอยู่อเมริกาเนาะ
ไหนยังไม่เห็นมีเพลงเลย
อ๋ออย่าทำอย่างนี้ดิเดี๋ยวพัง
ทำไมอีกแล้วเหรอลูก อ้ำ
ฟลอริดาถูกแล้วใช่ไหมจำถูกใช่ไหม พ่อค่ะ เยอะเกินไป
โอเคกินเองกินเอง
พ่อคะพี่ฟ้ากลับมายังค่ะยังกลับมาวันนี้แหละ
โอ้ยมันมีป้อน
เสื้อหมามีขายหอนส่งมา100ดวง
อัญญากินข้าวด้วย
ป้าปุ๊ก spoil ว่าพ่อใช่
ปล่อย
ขายวันไหนเสื้อหมามีขายวันไหน
วันศุกร์ พรุ่งนี้สิ
โอ้ยวาต้องกินเห็นไหมเนี่ย
พรุ่งนี้จะไลฟ์ขายเหรอ
เออ
แล้วเธอไม่บอกคนเลยเหรอ
แล้วเนี่ยบอกกินเองอ้าว
อุ้ยอุ้ยคุณรู้อัญญากินเองมาดู
คุณ SP บอกว่าให้กำลังใจอ้วนกินข้าวเยอะๆนะลูก
โอ้ อัญญาเขาเก่งนะตั้ง
กำลังจะบอก ให้ตื่นเต้นเพราะว่ามีคนมาถามทุกวันเลยใน inbox
นะคะอย่างนี้ แล้วเรา
ว่า จะขายเมื่อไหร่คะ ขายวันศุกร์
ไอ้มาเก่งไหมคะ
เก่งไหมคะแต่ว่ากี่โมงไม่รู้
ตอนเย็นๆแหละ
ไลฟ์ขายผ่านทางไหน
คนนี้เขาต่อจานสองแล้วนะ
ใช่โอ
เติม
้
ATP
เพจ TP นะ อ่ะพรุ่งนี้นะ เตรียมเย็นๆไลฟ์ทาง
อร่อยไหมคะ
TP นี่แหละ
ใครทำ อันนี้อุ้ย
เตรียมตัวขายอะไรบ้าง
เย็น
ขายอะไรบ้างเสื้อเหรอ
เสื้อมีสองสีไงขาวดำ
เก่งไหมเก่ง
เสื้อมามีขายวันไหนขายพรุ่งนี้นะ
สองสีสองไซส์
สองไซส์เดิมเหมือน
พรุ่งนี้เราจะไลฟ์ขาย
อืม
เสื้อกันนะทุกคนอ่ะแจ้งก่อน เป็นเสื้อ TP ไม่ใช่สิ
แต่ว่าตอนนี้
ถ้าลูกทำ
เสื้อ Happy Together ไม่ใช่เสื้อ TP อยากให้แชร์ที่คุณครูมาสอน Happy Everyday ไม่ใช่ Happy Together ครูเปลี่ยนนู่นนู่นไปหมด
อืม หมดแล้วเหรอคะแล้วมาเติมให้มา
เอาน้ำเหรอ
ฮะ
อันนี้มันของวาวา
แต่ว่าชอบโยนไม่เอา
มีตอนที่เด็กๆไม่อยากถ่ายไหมคะ คืออะไรพ่อไม่ทานข้าวของทอดพ่อก็ต้องงดด้วยอุ้ยนี่ข้าวก็กินทุกคน สอนที่บ้าน เดี๋ยวให้หมามีเล่าแล้วกัน นี้ พอถ่ายรูปเสร็จก็ข้าวก็กินแล้ว ของเราไลฟ์กันแค่นี้ดีไหม
อ้ำ ฮะอ้ำ
อ๋อหมายถึงว่า ไม่อยากถ่ายคือ
ฮะ
อึเหรออึเหรอ
อ้ำเลย อุ้ย กระเด็นเลย ใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่กินข้าวเลย
เดี๋ยวเขาตกไม่เอาสิไอว่าอุ้ยบินไปแล้ว เดี๋ยวเขา
ตัวใหญ่ไหม ใหญ่เพราะเขากินข้าวเยอะนะ
เครื่องบินไอวาปุกปิกจังลูก นี่คุณนาราวินบอกว่ามันจะมีช่วงลีนช่วงบัค บัล บัค
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่เลยนะเอาไหมคะ
ไม่เอาแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอคะ
กันนะ การเล่นกล้ามคงสภาพกล้ามชัดเป๊ะๆตลอดไม่มีใครทำได้เพราะภูมิคุ้ม
กินเองไหม แล้วจะยังไง
กันจะตกหนัก ได้ถ้าไขมันน้อยเกินไปนานไปครับ ใช่ถึงบอกว่าไมอามี่ใช่ไหม
ทำนี้ก่อน แล้วอัญญาจะเอาอะไร
มันเป็นฤดูกาลนิดนึง แล้วแต่ว่า เราต้องให้ไดโนเสาร์ชอบให้ไดโนเสาร์ป้อนเขาว่าโอเค
โอ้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 
การจุดประสงค์เพื่ออะไร ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย โชว์อะไรอย่างเงี้ย
ให้ไดโนเสาร์ป้อนไหม
อุ้ย
โอเค มันมีต้องลงโพสต์ก่อน
อุ้ย
แล้ว
คือ
อ้าว
ก่อนนะคะจะได้เรียกลูกค้าลงโพสต์
อืม เออลง สาวไดโนเสาร์ป้อน
กลัวเหรอคะอ๋อกลัวกลัว แล้วก็บอกเวลาว่าจะมา
วันนี้สองสาวทำผมน่ารัก
เราออกกลับบ้านแล้ว
ไดโนเสาร์มาป้อนแล้ว
ไดโนเสาร์มาแล้ว
จังมามีทำนะวันนี้
ฮะ
บ้าง แต่คนนี้เขาอยู่
Happy Together ไม่มี
ฟลอริดา
Happy Everyday ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ฮักตัวสีอะไรคะ
กระเป๋าขายช่วงไหนคุณฮาน่ามารู้บอกว่าพี่บีมหนูอยากได้เสื้อ Happy Together ค่ะทำยังไงได้บ้าง
กระเป๋ายังไม่มาค่ะเดี๋ยวมาจะบอก
พ่ออยากให้ทำเอ
ไม่เอา
พ่อพูดผิด
เอาอย่างอื่นไหม
คลิปทีพีดูหนังในโรงหนังครั้งแรกมันถ่ายไม่ได้มั้ง
ใช่
<laughs> ในโรงหนังเขาห้ามถ่ายนะ
โอเค
อ๋อ Happy Everyday
เขาเล่นหรือเปล่า
เสื้อ Happy Everyday
เราต้องเหมาเขาอะ
<laughs> ในเหมาก็ยังถ่ายไม่ได้เลยมั้ง
ไม่ได้มันลิขสิทธิ์
จริงๆ
แต่อยู่เขาอยู่ฟลอริดา
โอ้ ย
ทำยังไงนะโบก็คิดค่าส่งตามจริงเนาะติดหนัง
ลิขสิทธิ์หนังว่ะ
ถ่ายที่หนังมันไม่ได้ถ่ายที่โรง ต้อง
Happy Everyday ค่ะ Happy Everyday อ่ะสมมติว่าเขาอยากได้แต่
ต้องคุย
เออ
เพราะว่าถ่ายที่จอหนังมันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ต้องมาดูดนะสุดท้ายก็ต้องแข่งขัน
โอนอาจจะต้องโอนค่าเสื้อมาก่อนแล้วค่า
คุณป้าป้าส่งมา100ดวง
เปลี่ยนเป็นโรงหนังที่บ้านเราไหมหมายถึงว่าอะไรล่ะคะต่างประเทศเหรอคะ
อันนี้ระบบ
ใช่
ก็ใช่ก็คิดค่าส่งแต่อาจจะต้องแบบ
<laughs> เคยเอาอันนี้มาไงเครื่องฉายอ่ะ เอาเครื่องฉายมาฉายอยู่ที่บ้าน
พี่หมูเอาไหมคะ
กดให้ได้ก่อนกดให้ได้ก่อน เด็กๆก็ชอบอยู่แล้วแหละจอใหญ่ๆ
ค่าส่งค่อยว่ากันเหมือนแบบต้องมาโอนตามทีหลังอ่ะเพราะเราไม่รู้ราคาว่าเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหอารมณ์ดีมากเลย
อะลูกอ่ะ
ผิดกับเมื่อวานวะ
300
300 ล้านตัว
วันก่อนที่พ่อป้อนมาก อะไรอ่ะ
มันมองโบอย่างงี้
มาจองให้ได้ก่อนพรุ่งนี้
กดให้ได้ก่อนเลยนะนี่เป็นไง
กดให้ได้ก่อนทำมากี่ตัว
เห็นป่ะเนี่ย ไหนทำใหม่สิมองแล้วโบไงนะ
พ่อจะมีละครเมื่อไหร่มีติดต่อมาเหมือนกันอ่ะแต่ยังไม่ชอบบทอ่ะ ก็เลย
เมื่อกี้ ทำไงเมื่อกี้ทำไง ไหนทำสิ
คุณทิตยาส่งมา40ดวง
ทำมา4 และ 30 ตัวพี่บอยบอก
เออ
วาง
อายะอายะกิน
ฟลอริดาห่างจากไมอามี่2 ชั่วโมงเรียบร้อยมากเลยต่างจากพ่อมาก อ่ะหมดกำลังใจไปละ
อายะ
โอ้
หนูเอาอีกไหมลูกหนูอิ่มเลย
ให้พักก่อนนะ
เป็นเมืองที่ดูแบบดู sunny side นะไอ้นี่ไป มามีป้อนข้าวสองสาวเพิ่งดูหนังเรื่องไอ้นี่ไปอะ
ข้าวก่อน
Bad Boy ฮะเขาก็เมืองเขาก็คือพอดีเลย
กินผัก
เอาจริงๆว่า
กำลังคิดว่าจะไป
แล้ว
แล้วแต่วันมากกว่าแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่วัน
เยอะแล้ว
ในวันนั้นของเขาเกาหลีแล้วต้องเตรียมตัว
อัญญา
ไดโนเสาร์มาป้อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วย
เอาไหมคะไดโนเสาร์มาป้อนแล้วอ้าวตอน4 โมง
เงี้ยม
กินหมดปากยังคะ อีกนิดนึงเคี้ยวก่อน
พี่มีงานอีเวนต์น้องๆไหมพรุ่งวันอาทิตย์อ่ะเราจะไปที่ สามย่านมิตรทาวน์
ก็คือจะป้อนข้าวทีนึงต้องมีของเล่นวางไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อ เป็นตัวชุด เอาออก
แย่แล้วจะทันไหมคุณฮาน่ามารู้บอกเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนที่เขา
ด้วย
ไดโนเสาร์มาป้อนแล้วลูก
เอาพี่หมูพี่หมูหิวข้าวไหมพี่หมู
เอาไหมจ๊ะ
เก่งจังเลย
อ้ำ
พี่หมูหิวข้าว
ไอวาล่ะไอวาต้องให้ใครป้อน
ไม่มีนะโบป้อนกินเรียบ
พี่บีมหรือเปล่าอยู่ฟลอริดาเนี่ย
อ๋อเออ
<laughs> ปัญหา
อ่ะ
ตอนที่เขากดกันอะ คุณฮาน่ามารู้ตื่นขายกระเป๋าด้วยไหมคะ
ขายค่ะขายหมดทุกอย่างค่ะแต่ว่ากระเป๋ายังไม่มาค่ะ
โหพี่หมูดี
เฮ้ย
ส่งต่อกล้องก่อนนะคะให้มามีไม่ค่ะพอต้อง กลัวเอฟไม่ทันจองก่อนได้ไหมไม่ได้ค่ะหิวชาไทยเลยพ่อ
เขาก็ต้องตื่นมากดนะ
<laughs>
เหมือนเวลากดบัตรคอน อุ้ย พังหมดแล้ว
คุณวาสนานะครับส่งมา99ดวง เฮ้ยเลยขึ้นไปด้วย ไปแล้วเพราะว่าจะไปแล้ว อ่ะ
ยังไม่หมดเลย
ขอบคุณเฮอริเคนจะมาพรุ่งนี้ด้วยค่ะโห ดูแลตัวเองนะวันไหนวันนี้ค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ
โอเค อ่านครบทุกคน
ถ้าเอาอีกจะได้ของเล่น
เอาทิ้งเขาทำไมล่ะเรา
คุณณภัสกรส่ง 99 ดวงขอบคุณนะครับ
อันนี้ที่หมดไปได้เลยแค่เขาไปสองรอบ
พี่ฟ้ามาวัน
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะเราเก็บนะ
ไปแล้ว
เล่นอีกนะคะ เอาอีกนิดนึงนะคะ เอานะ
คุณพับพรึงอันนี้ถูกแน่
อุ้ย
ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะก่อน
ย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ไปเดอแมนเอาไหม
มีหลายตัวซะด้วย
พับพรึงส่งมา35ดวงครับขอบคุณนะ
เอาไหมอันนี้ตัว
อ่ะไอวาอัญญาบ๊ายบายพ่อหน่อยได้ไหมพ่ออยู่ไหนนะครับ
บ๊ายบายให้อาแมนป้อนไหม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน